จากกรณีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองได้เข้าจับกุมการพนันกลางตลาดกลางดินแดงพื้นที่สน.ดินแดงเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ล่าสุดกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ห้า นาย ประกอบด้วย พันตำรวจเอกนราวุฒิรักษาวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดง พันตำรวจโทสุภชัยหานคำล่ารองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดินแดง พันตำรวจโททศพรปราดเลิศรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลดินแดง พันตำรวจโทกงจักรทองเซียนสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดินแดง และพันตำรวจโทประวิตรกองชุมพลสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ซึ่งทั้งหมดให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่เดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งมอบหมายจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เพื่อให้การสืบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและให้การบริหารงานในภาพรวมของกองบังคับการตำรวจนครบาลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานบุคคล